ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะนะครับ อยู่กับผมนะครับพ่อใหญ่ธีนะครับแล้วก็บ่าวซุยศรีสะเกษนะครับมื้อนี้แอด พาท่านผู้ชมเดินทางมาหา พระธุดงค์ตาทิพย์เนาะนะครับก็ เขาป่าคือเก่าหั่นแหละครับท่านผู้ชม นะครับอยู่เทิงป่าแต่ว่า วัดนี้เพิ่นก็ มีความเจริญพอสมควรนั่นแหละครับท่านผู้ชมเนาะนะครับแต่ว่าก็อยู่ติด ภูเขาอยู่ทั้งเขาอะแหละ นะครับก็ เลขของพระอาจารย์นะครับงวดที่แล้วนะครับหลายคนก็ได้หลายคนก็บ่ได้ บังอยู่นิดนึง ระวัง6กับ9เนาะนะครับ049เลขออก46ก็สั่นโอ้ยเฉียด นะครับท่านผู้ชมเฉียดไปนิดนึงแอดก็เว้าอยู่ได้ระวังกับหัวกับหางเด้อ แต่ว่าอีกชุดแรกนั่นนะครับคลิปแรกนั้นเกือบแตก3ตัว ผิดไปแต้มหนึ่งนะครับ256นะครับแต่ว่าคลิปที่2นี่เข่านะครับท่านผู้ชม9951ถ้าผู้ใดตัดเล่นนะครับก็ได้91อยู่ได้ นะครับแต่ว่าพระอาจารย์เพิ่งก็มั่นใจคลิป ที่3จดมือเลขออกพุ่นแหละครับมั่นใจครับแต่ว่าก็ยังมี อีหยังมาปิดบังอยู่นิดนึงเนาะ ท่านที่กลับหัวกลับหางก็คือสิได้เนาะไปครับผม แอดสิพาท่านผู้ชมไปหาพระอาจารย์เพิ่นเนาะเพิ่นถ่าอยู่แล้วไปครับผม ครับผมนมัสการครับพระอาจารย์
เจริญพรแล้วก็เจริญธรรมทาง FC ช่องเบาที่ Channel
ครับผม
ตอนนี้ก็ว่าต้นงวดก็ได้มาลง อีก
ครับ
ก็ได้ขึ้นเขาแล้วเมื่อวาน ขึ้นไปได้ไปพัก
อืม อื
แล้วก็
ม
ได้นิมิตก็คือ เสียงคือเก่าคือตอนงวดเมื่อกี้ว่าคลิปแรกวันที่17เนาะก็มาถ่าย
อืม ครับ ครับ
อันนี้ก็พอดีข้าได้เดินทาง
โอ้
ก็เลยได้แล้วเมื่อคืนก็เลยคิดฮอดทางช่องคิดฮอด FC นำ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับ
สิได้ แก้มือ
แก่มือเนาะโอ้ขนแตกสะเลยเลยปู่พระอาจารย์ โอ้ย
เออ
คลิปแรก256มันออก246พิษไปแต้มหนึ่งเกือบเข่า3ตัว
ก็จอบเอาว่าให้แตกทั้งล่างทั้งบนในใจ
ครับ
แต่รู้สึกว่าคลิปของพระธุดงค์ตาทิพย์นี่สองงวดแล้ว <coughs> มันมักมาเอาเลขที่ให้เลขล่างนั่นไปแปะเบิด เห็นบ่ให้ 26มี4เขามาแทรกอีก
อืม ครับ อืม
4 9ต้องกลับข้างสุดก้อนนะให้62เนาะออก 92ที่ว่าให้เลขล่างไป
ครับ ไอคลิปนั้นก็ ลืมเว้าเลยเนาะพระอาจารย์ว่าไอ้งวดก่อน
แต่พระธุดงค์นี่สิได้ คลิปแรกนี่สิได้เลขหลักร้อยสองงวด
แม่นบ่ สังเกตเบิ่งว่าหลักร้อย งวดก่อนนั่นอีหยังก็พระอาจารย์
3
ผมจำบ่ได้ฮะ3อีหยังนี่สักอย่างหนึ่งเนี่ย
ว่าปู่ว่า3หลักร้อย งวดบางหันก็ มามั่นใจโตสุดท้ายนั่นคลิปที่ 3มาหลักร้อยศูนย์บ่โต
ครับ
ที่เพิ่นเว้าจนสะเทือนเบิด แต่เพิ่นมากระซิบนั่นแม่นแห้งเลย
ครับ
ตัวเลขคลิปแรก
อืม
ที่ได้ไป <coughs> ขึ้นไปเทิงภูเทิงเขาแล้ว ได้แล้วล่ะ
อืม
ญาติโยมเอ้ย การอนุโมทนาบุญที่มีโยม โอนปัจจัยมาถวาย พระธุดงค์ตาทิพย์ก็อนุโมทนาหลายๆเพราะว่าปู่ได้ไปซอยงานศพแล้วก็ได้มาขึ้นเขาขึ้นล่ะ ก็ เลขที่ ปู่ได้ขึ้นไปถึงเขาเมื่อคืนคือเลข
เป็น
8
เลขที่ไอ้นี่ขึ้นเขานี่ได้ยิน ได้นิมิตฝันหรือว่านี่
บ่คือเก่าคือคลิปแรกที่ลงไป
เพิ่นมาบอกครับอาจารย์
แม่น
เพิ่นมาบอกเสียงเป็นไม่ยิ่งหรือผู้ชายครับ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
คนเก่ามากระซิบทางหูเขาเอิ้นว่าไพ่กระซิบ ตอนใดเฮาบ่ค่อยเชื่อปานใดมันสิออกอีหลีบ่กระซิบสองงวดน่ะ
อ๋อ
แต่เฮามาเอาไอ้โต้นิมิตฝันที่
อืม
สะเทือนถึงแผ่นดินน่ะเฮามากแห้งมานี่
อ๋อ
<coughs> ที่ไปถ่ายอยู่องค์จักรพรรดิน่ะนะ
อ๋อ
ที่ตอนนั้น
ครับ
ที่มั่นใจ
ก็เป็นเพิ่นมากระซิบบอกบ่ได้นิมิตฝันเนาะ
บ่คันขึ้นไปเอามันเป็นเพิ่งทำ
อ๋อ เป็นอยู่ไสครับอาจารย์
อยู่ทึ่งผู้มองที่ไปถ่ายคลิป นั่นนะทึ่งผู้ทึ่ง
ผู้ไอ
ติดชายแดนเลยนะขึ้นไปทึ่ง
้ ติดชายแดนไอ้ที่งวดที่ผ่านมาแม่นบ่
แม่น
อ๋อไปนอนอยู่นั่นเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่นไปพักแล้วก็อธิษฐานก็เลยกลับมาเมื่อเช้า
อ๋อ ครับ
ก็โทรหาเจ้า
อื
ก็ต้องมาถ่ายที่นี่ยันเจ้าลำบากขึ้นเขา
ม บ่ลำบากครับอาจารย์ผมไปได้หมดสุหม่อง
ได้วิวงามบ่
ขอให้ได้แบบได้เลขเด็ดๆขอให้บอกครับอาจารย์สิอยู่เลิกผมก็สิหมุนปลาไปดอก
<coughs> อ่ะเลขที่กระซิบเขียนให้เบิ่ง
ครับครับผม
801
นี่บอกพระอาจารย์ว่าเลขบ่งาม
แม่ ว่าเลข สิ มีอันอีกบ่เมื่อกี้เห็นโยมโทรมาโอ้พระอาจารย์อ่านว่า801เลขท้าย2ตัวงวดนี้เพิ่นให้27
โอ้หายมาเลยแมันบ่ครับนี่
แม่น
โอ้
ง่ายๆเลยบ่ต้องตีปัญหายากเลย
ให้27
27ถึงมันสิไปได้แปลอีกบ่น้อไอ้มันสิเข้า3งวดนี้มันสิเกี่ยวของกับเลข27มันใส่จังไดแต่ว่า งวดนี้กระซิบแบบสองขางเลย
อ๋อ
สองหู เขาก็ตั้งใจฟังเอาเลขกระซิบนี่แหละ
อืม
ว่าอยากให้มันแม่นจัก บ่ต้องมีขึ้นมีลงหรือตัดหน้าตัดหลังอย่างซี่นะ
บ่ต้องพลิกพุ่นพลิกพี่แม่นบ่พระอาจารย์
แม่น
โอ้เฮ็ดจังไดเนาะก็สิเอางวดนี้ล่ะพระอาจารย์ แต่ว่าที่นี่บ่ที่พระอาจารย์โทรบอกกับผมว่าเลขบ่งาม
นี่แหละ
ตั้งแต่เช้าคือ 801แม่นบ่
แม่น แม่น
แต่เฮาบ่มัก01เฮาก็เอา81ไปที่พระอาจารย์
แม่นคันว่า8081สิคือ01สิออกบ่เนาะคิดในใจกับ ที่ได้ยินอยู่
อืม
ว่าบ่จังไดก็บอกตามที่เพิ่นบอกมานะเฮาอย่าไปเปลี่ยนเลขเพิ่นเพิ่นกระซิบมาจังซี่ก็เฮาก็ต้องเว้าไปจังซี่
ครับ เดี๋ยวผิดเพิ่นอีกได้พระอาจารย์
แม่นในใจเฮาก็ต้องเว้าตามสามโตจังซี่เลย แล้วก็ท้าย2ตัวนี่ก็คือ27มาบอกมาอย่างสี่
ทุกๆคลิปที่สองงวดที่ผ่านมานี่คลิปแรกนี่สิได้แค่เลข3ตัวเม็ดเดียวเด้
แน่นๆ
แต่ว่างวดนี้แปลก เพิ่นมาบอก
ไอ้ตอนนั้นนั่นที่เพิ่นตามไปทุกแห่งเลยเพราะว่าเฮามักสวดคาถามหาจักรพรรดิ ที่อยู่ปราสาทตัวนั้นคลิปแรกวันที่ 17
ครับอ๋อภาษาอยู่ทั้งคูขันน้อง
ผู้สิงห์
ครับ ผู้สิงห์บ่น่ะ
อันนี้ผู้เชษ
อ๋อแม่นๆ
คนอำเภอกัน
ครับ คนละอำเภอ
ก็ได้ซ้ำนี่ คลิปนี้ คือสิบ่หลายตัวดอกเนาะ
ครับ
ก็บ่ตีปัญหาบ่ต้องตีปัญหายาก
801 ก็จะเป็นงวดที่3ถามว่าของพระอาจารย์นี่ ถือบ่ มันก็เฉียดอยู่เรื่อยเลยนะพระอาจารย์ เฉียดบนเฉียดล่างอยู่บ่เศร้าเนาะนะครับ
บ่คิดว่ามันสิพลิกเด้ จังไดก็ถึก2ตัวคิดในใจจังได๋4
ฮะ
9ก็มา มันขึ้นเป็น46เป็นไดเลย พยายามบังคับแล้วแต่บังเอิญว่ามื้อนั้นมันธุระไปงานศพนะมันก็เลยวุ่นวายแน่
อ๋อมือสุดท้ายแล้วนะ FC เบิ่งกระถาผมจุดหอดเที่ยงหอดบ่ายเพื่อได้พระอาจารย์
มันบ่มีเวลาสมาธิคันมาจังซี่เฮาเฝ้าจนมือออกบ่มีปัญหามัน้เงียบ
โอ แสดงว่างวดที่แล้วนี่มือสุดท้ายนั่น
เดินทางนำ
เดินทางไปงานศพนำ
แม่น มันก็เลยพลังมันอ่อนบ่คิดในใจแต่เฮามั่นใจแห้งโพดบ่
ครับ มั่นใจแห้งโพดเนาะ แต่ว่าก็บ่ถือว่าผิดได้พระอาจารย์49 46
โอ้ยอย่าสิเว้าซอยพระธุดงค์ตาทิพย์เฮาก็ยอมรับว่ามันผิดนั่นล่ะ
ก็มันผิดอยู่แต่
แต่งวดนี้สิบ่ให้ผิด สิพยายาม
ก็
ช่วยเหนืออันนี้ล่ะแผ่บุญกุศลไปแหละดึงไว้ให้ได้ อยากสงสาร FC นำนะสงสาร
บ่ได้เชื่อพระอาจารย์ออกหน้าออกตานะกับในคลิปก็เว้าอยู่ ว่าอย่าลืม6กับ9เด้อพี่น้องเอ้ย มันพลิกให้จนได้ไหม
บ่อยากให้ว่าจังซั่นว่าเลขเข้าย้อนพลิกหัวนะเฮาอยากให้มันตรงๆ
ขนาดให้ตรงๆลางคนก็ยังซื้อบ่ถึงเนาะพระอาจารย์เนาะผิดก็ยอมรับว่าผิดเอา <laughs> งวดนี้เอาใหม่เนาะพระอาจารย์เนาะ
เอาใหม่ให้เป็นแนวทางเด้อโยมเอ้ยพิจารณาเบิ่งว่ามันเข้ากับ
ครับ เอาเลขที่เจ้าของ
นิมิตฝัน คอยเบิ่งแล้วก็ เบิ่งไปเป็นวิทยาทาน เบิ่งเบาที่หัวเราะก็มีความสุขแล้วคลิปแต่ละคลิปแล้ว
บ่แม่นว่าเลขของพระอาจารย์นี่ผมลงไปนี่เจ้าซื้อตัวนี้เด้อออกแท้ 100% บ่ได้ว่าเลยเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่นแม่น
ตัวเลขทุกตัว พระอาจารย์เราก็บ่ฮู้
ให้เป็นแนวทางให้กำลังใจ
ว่ามัน อาจารย์เราก็บ่ได้ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดแต่เราได้ยินเสียงมากระซิบแบบนี้
แม่น
ก็เว้าสู่กันฟัง
ก็อยากให้เป็นแนวทางนะได้ยินมากก็เลยอยากบอกเห็นว่าได้ยินปุ๊บโทรบอกปั๊บเลยเลย
ครับ ครับผม
เอามันเป็นจังสีนำเขาอยากซอยเหลือญาติโยม FC เพิ่น
ครับเอานะครับ
มีแต่คนมีสุข
นี่เป็นตัวเลขของ งวดวันที่16กรกฎาคมเนาะพระอาจารย์เนาะ ท่านใดที่มีโชคมีลาภกับน้ำดื่มอีหยังพระอาจารย์ก็เดินทางไปตลอด
เห็นอยู่ป่ะเนี่ย
เห็นครับก็ ขอให้เป็นแนวทางนะครับ
อ๋อสิได้รับพรเดี๋ยวให้พร
เพราะอาจารย์เพิ่นก็มี
FC เพิ่นนำ
ครับผมครับ
ก็อนุโมทนากับกุศลผลบุญแล้วก็ทุกท่านที่ได้ยินเสียงนี้ขอให้ท่านทั้งหลาย เป็นผู้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็มีโชคกับพระธุดงค์ตาทิพย์ในงวดนี้ให้สมมุ่งมั่นปรารถนา ทุกท่านทุกคนด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติอยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุสาธุสาธุครับผม